สวัสดีครับ พบกับเฮน็อตร้าน N U T กันนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับ Easy Laser ซึ่งวันนี้ตัวที่เรามี demo อยู่กับเราในตอนนี้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นของ Easy Laser นั่นก็คือรุ่น X T สี่สี่ศูนย์ นะครับ เรามาพูดถึงคุณสมบัติของรุ่นนี้กันก่อนเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเลเซอร์รุ่นนี้สามารถตั้งเพลาได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน มีแสงเลเซอร์ระยะยิงได้ถึง สิบ เมตรนะครับ และที่สำคัญใช้งานโดยการต่อเข้ากับ iPad แท็บเล็ต สมาร์ทโฟน เชื่อมผ่านบลูทูธแบบไร้สาย ทำงานสะดวกรวดเร็ว และสามารถออก report ได้แชร์ report ได้อย่างสะดวกมาก ๆ เลยนะครับ มาพร้อมกับกระเป๋าสวยเก๋ด้วย เรามาแกะกล่องกันเลยนะครับว่า X T สี่สี่ศูนย์ ข้างในมีอุปกรณ์อะไรให้เรากันบ้าง ตัวกระเป๋าเป็นรุ่นแข็งแรงทนทาน มีใบ cer ก่อนเลยนะครับ ตัวเลเซอร์นี่เป็นฝั่ง N นะครับ มาพร้อมกับตัวโซ่ ตัว S นะครับ พวกสายชาร์จมีตลับเมตรมาให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นขาต่อสำหรับถ้าเกิดตัว V bracket ของเราตัวใหญ่ไม่พอนะครับ ยาวไม่พอก็สามารถที่จะต่อขึ้นมาได้ แล้วก็รูตรงนี้นะครับต้องบอก Easy Laser Design มาได้อย่างเก๋มากนะครับ มีไว้เพื่ออะไรนี่ครับใส่ iPad ได้เลยนะเวลาถ้าเกิดไปหน้างานก็สามารถที่จะบรรจุตัวแท็บเล็ตหรือ iPad เข้ามาในช่องนี้ได้นะครับ ถ้างั้นในลำดับต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้งานของเครื่องรุ่นนี้กัน อย่างแรกเลยนะครับก็คือโหลดแอป Easy Laser นะครับ เปิดเข้าใช้งาน แล้วก็มาที่ฟังก์ชัน Sharp นะครับ สามารถตั้งได้ทั้งแนวนอนและแนวตั้งนะครับ ส่วนอีก สอง รุ่นตัวนี้ไว้สำหรับโมเดลที่สูงกว่า เรามาที่ Horizontal ก่อน Start New นะครับ เริ่มต้นนะครับจากการเซตค่าระยะของหัวเลเซอร์ถึงหัวเลเซอร์ก่อน อันนี้แท่น demo เราจะสมมตินะครับว่าอันนี้เป็นฝั่งมอเตอร์ อันนี้จะเป็นฝั่งปั๊มแล้วกันนะครับ เริ่มวัดนะครับ อันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ มิล ก็ใส่ข้อมูลเข้าไป หนึ่งร้อยหกสิบ กดถัดไปนะครับ ระบบจะหารครึ่งให้โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว ก็จะเป็นค่าระหว่างตัวหัวเลเซอร์ถึงตัวกลาง coupling ซึ่งก็คือ แปดสิบ รอบของมอเตอร์กำหนดรอบตามความเป็นจริงหน้างานนะครับ เพื่อระบบจะได้คำนวณค่า tolerance ให้โดยอัตโนมัติ กด next ถัดไปนะครับ จะเป็นระยะนะครับระหว่างตัวเลเซอร์ถึงตัวน็อตตัวแรกของขามอเตอร์ ซึ่งตัวนี้ผมขออนุญาตวัดคร่าวๆแล้วกันนะครับ ที่ประมาณสัก สามสิบ ถ้าวัดจากอีกฝั่งจะง่ายกว่านะครับ เพราะว่าจะมีโซ่ห้อยลงมา ส่วนขาตัวนี้อยู่ที่ center ถึง center นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ close อ๋อแล้วก็อีกตัวหนึ่งฟังก์ชันเก๋ๆนะครับของ Easy Laser ก็คือถ้าเกิดเรากดมาที่ตัวบวกตัวนี้จริงๆแล้วเราสามารถที่จะเลือกอตัวแอปพลิเคชันของเราได้นะครับ อาจจะไม่ใช่ปั๊มก็ได้อาจจะเป็นเกียร์เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในตัว report มันก็จะปรากฏเป็นเครื่องมือตัวนั้นด้วยนะครับ แต่เราขอทำเป็นปั๊มมอเตอร์ละกัน ต่อมานะครับก็คือพอเราตั้งค่าตัวนี้เสร็จให้กดมาที่ตัวแท็บเมนูถัดไปนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการเริ่มเก็บค่ากันแล้วนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรามา connect ตัวเลเซอร์กันก่อน โดยการกดเปิดข้างบนหัวเลเซอร์นะครับ พอเปิดปุ๊บ อันนี้ผมเคยต่อก่อนหน้านี้แล้ว มันก็เลยจะเจอโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเครื่องมันไม่เจอนะครับ เราก็แค่หาตัว M กับตัว S นะครับ ที่เป็นตัว serial เดียวกันได้ ถ้าในกรณีอย่างนี้นะครับ มันอาจจะเออเออนิดนึง ไม่เป็นไรครับ เราปิดนะครับ แล้วก็เปิดใหม่ Connected เรียบร้อยนะครับ กดปิด คราวนี้เราจะต้องมาตั้งแสงเลเซอร์ให้อยู่ตรงกลางระหว่างกันและกันก่อนนะครับ ซึ่งอย่างแรกจำกันง่ายๆนะครับ เริ่มจากตัว S ก่อน เราก็คือปรับแสงเลเซอร์ของฝั่ง S ให้ไปอยู่ตรงกึ่งกลางของตัว M นะครับ เราปรับกันก่อน พอเราได้ตรงกึ่งกลางแล้วก็ทำการล็อกเลยนะครับ คราวนี้ฝั่งของตัว M นะครับ ตัว M เนี่ยจะพิเศษนิดนึงก็คือมันจะมีปุ่ม Fine Tune อยู่ตรงข้างๆ เราก็สามารถเลื่อนเลเซอร์ขึ้นลงได้อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่าเราจะตั้งเลเซอร์จากฝั่ง M ให้อยู่ตรงกึ่งกลางของฝั่ง S นะครับ เรียบร้อย และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ ก็คือองศาของเลเซอร์ทั้งคู่ต้องไม่เกิน สอง องศา หมายถึงว่าพอเราเอามาลบกันแล้ว อย่างเช่นตอนนี้สองลบศูนย์ก็ สอง ก็แสดงว่ายังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ เราอาจจะต้องปรับตัวหัวเลเซอร์นี้นิดนึง ให้องศาระยะเนี่ยมันอยู่ไม่เกิน สอง องศา ซึ่งตอนนี้อ่ะโอเค ศูนย์จุดเจ็ด ลบ ศูนย์จุดสาม โอเค ก็ถือว่านิดเดียวนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ โอเค ต่อมานะครับ เรามาเริ่มเก็บค่าแรกกันเลย มันมี สอง ฟังก์ชันนะครับของ Easy Laser คือมี Easy Turn กับแบบ Traditional หรือก็คือ เก้านาฬิกา สิบสองนาฬิกา สามนาฬิกานะครับ ส่วนตัวผมชอบใช้ Easy Turn มากกว่า เพราะว่าองศาในการเก็บข้อมูลเนี่ย ในการเก็บค่าเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ค่อนข้างแคบ และเราอยากจะเริ่มจากตรงตรงตรงจุดไหนเลยเนี่ยก็ได้ เพราะฉะนั้นสมมติเราเริ่ม เราเริ่มเก็บค่าแรกกันก่อนนะครับ เก็บค่าที่หนึ่งเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราหมุนไปนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ จนตัวนี้ขึ้นแถบสีเขียว ข้างบนนี้จะมีองศาบอกด้วย เผื่อที่ตรงหน้างาน ถ้าหน้างานไหนมี coupling อยู่แล้ว ก็จะสะดวกหน่อยเพราะว่าหมุนไปพร้อมๆกันได้ แต่ถ้าหน้างานไหนที่ต้องถอด coupling นะครับ ก็ให้สังเกตตัวองศาจากหน้าจอได้ด้วยเหมือนกัน กดอันนี้เพื่อเก็บค่าที่สองนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เรามาที่ค่าที่สามกันครับ เห็นไหมครับว่าองศาในการหมุนตามจริงค่อนข้างน้อยมากๆ พอเราได้ทั้งสามค่าเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับ เมนูถัดไปก็คือตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวบอกเราว่า as found ก็คือเครื่องตัวค่าที่เก็บมาได้นะครับ เป็นยังไงบ้าง ถ้าเราจะไปต่อนะครับ ก็คือจะเป็นฟังก์ชันของการเริ่มทำ adjustment แล้ว หรือถ้าเกิดสมมติเราอยากจะทำ soft foot ก่อน ก็มีเมนู soft foot อยู่ข้างนอกตัวนี้ด้วยนะครับ ก็กดเข้าไป ตัวนี้อาจจะต้องเขาบอก adjust and turn to สิบสอง o'clock นะครับ ก็คือให้หมุนกลับมาที่ตอนเที่ยงก่อน เหมือนเดิมนะครับ ค่าความแตกต่างระหว่างองศาของหัวเลเซอร์ทั้งสองตัวจะต้องไม่เกิน สอง องศา พอหลังจากที่เรา turn มาที่ สิบสอง เรียบร้อยนะครับ เราก็มาที่ตัวนี้เลย Tap any foot to measure นะครับ ก็คือเราสามารถเลือกน็อตของมอเตอร์ตัวไหนเลยก็ได้นะครับ ที่เราจะเริ่มมันก่อนสมมติเราเริ่มที่ฟุตหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือตัวนี้ กดเข้าไป Loosen and then tighten bolt wait until movement has stopped tap ตัวปุ่มสีเขียว to finish นะครับ ความหมายหมายความว่าให้เราคลายตัวน็อตขึ้นมา แล้วก็ต่อจากนั้นก็คือให้ขันแน่นลงไป หลังจากที่ค่านิ่งแล้วนะครับ ก็ให้กดแท็บตัวนี้ก็จะเป็นการวัดค่าขาที่หนึ่งนะครับ ต่อมาสมมติเราเยื้องมาที่ขาที่สาม
ค่าเหมือนกันเลยครับ คือคลายออกแล้วก็หมุนเข้านะครับ เราลอง tap to finish ก่อนนะครับ ให้เขาบันทึกค่าของเขาไปก่อน เรามาน็อตตัวที่สองนะครับ เหมือนกัน คลายเข้า หมุนเข้าหมุนออก แล้วพอค่านิ่งก็ให้กด tap ไป มาขานี้นะครับทำเหมือนกันเลยนะครับ คลายน็อตออก หมุนน็อตเข้า
การทำ soft foot เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะว่ามันเป็นการที่เราจะต้องเสริม shim ก่อนที่เราจะตั้ง alignment ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็คือทำให้ฐานของมอเตอร์เท่าๆกัน ก่อนที่เราจะทำตรงนี้จริงๆต้องถอด shim ออกทุกตัวให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาทำ soft foot กันนะครับ ก็คือตัวนี้เท่าที่ดูเนี่ยมันจะมีขาหนึ่งที่จะมีปัญหาคือขานี้นะครับ เราก็ทำการเสริม shim ตามข้อมูลที่เขาแจ้งไว้ให้เรียบร้อย พอเสร็จเรียบร้อยเราก็กลับมาวัดใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้ เอาสมมุติว่าอันนี้สำหรับ demo นะครับ ง่ายๆว่าสมมุติถ้าเกิดมันผ่านเรียบร้อยนะครับ แล้วเรา happy เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กลับมาที่การทำ alignment ต่อได้เลย นี่คือมาที่ปุ่มตัวนี้ แต่เดี๋ยวเราอาจจะเห็นกันนะครับว่าการที่เราทำ soft foot ไม่สำเร็จนะครับ มันจะมีผลอย่างมากเลยว่า ตอนที่เรามาตั้ง alignment เนี่ย มันอาจจะมีความลำบากสักเล็กน้อยนะครับ ตรงจุดนี้นะครับจะมีให้เลือก สอง ฟังก์ชันนิดนึงนะครับ เป็นฟังก์ชัน narrow นะครับกับฟังก์ชัน wide ต่างกันยังไงครับ ถ้ามันเป็นฟังก์ชัน wide ส่วนตัวผมชอบใช้ตัวนี้มากกว่า เพราะว่าเวลาที่เราหมุนตัวเพลาเพื่อปรับด้านของฝั่ง horizontal เนี่ย มันจะทำให้ชีวิตง่ายกว่าครับ แต่ว่าเบื้องต้นเดี๋ยวเอางี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราขอปรับตัว vertical ก่อน vertical คือสูงต่ำเหมือนกันครับ หัวเลเซอร์จะต้องอยู่ในระยะ สิบสอง นาฬิกา ภาพจะเป็นไลฟ์สดนะครับ ถ้าเราเลื่อนมอเตอร์ขึ้นลง ภาพก็จะขยับตามการทำงานจริงของเราเลย ต่อไปเราทำการหมุน เราหมุนมาเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าภาพจะเปลี่ยนมาฝั่ง horizontal ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ มันจะเป็นค่าไลฟ์สดนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะขยับตัวขาของมอเตอร์สมมุติผมขยับ เห็นไหมครับ ภาพก็จะขยับตาม ซึ่งการทำงานจะง่ายสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยมีประสบการณ์มากๆนะครับ จะสามารถที่จะใช้งานเครื่องตัวนี้ได้ค่อนข้างเร็วนะครับ สังเกตนะครับ ถ้าเกิดการตั้งของเราเนี่ยอยู่ใน tolerance ที่ระบบรับได้ จะขึ้น สอง ดาวขึ้นมาให้และเป็นสีเขียว ซึ่งหมายความว่าการตั้งอย่างเงี้ยเนี่ยโอเคแล้ว ถ้าสมมุติเรา happy แบบตามตั้งของเราแล้วก็คือมันขึ้นเขียวทั้งหมดที่บอกตัวนี้เราอาจจะขอข้ามไปนิดนึงนะครับ เราก็กดที่ report ตัวนี้ได้เลย ตัว report ก็จะจะบอกเรานะครับว่าตัวค่าที่มีดาวเล็กๆนะครับอยู่ข้างๆเนี่ยมันคือค่าเริ่มต้น แล้วหลังจากที่เราปรับแล้วเนี่ยค่ามันเป็นยังไง ฝั่ง horizontal ก็เหมือนกัน ค่าเริ่มต้นเป็นอย่างนี้ หลังจากปรับแล้วโอเคหรือเปล่า อยู่ใน tolerance หรือเปล่า จะบอกถึง machine setup ของเรานะครับ ค่าที่เราป้อนเข้ามาแต่ต้น แล้วก็ค่า tolerance ที่ทาง Easy Laser เป็นคนกำหนดมาให้ อันนี้ขึ้นอยู่กับรอบของมอเตอร์ของเรานั่นเอง ถ้าเรามีการทำ soft foot แน่นอนครับ ค่าของ soft foot ก็จะปรากฏขึ้นด้วยทั้งฝั่งมอเตอร์แล้วก็ฝั่งของ แต่หลักๆก็คือมันต้องเป็นฝั่งมอเตอร์นะครับ เราคงทำ soft foot ปั๊มไม่ค่อยได้นะครับ เพราะมอเตอร์มันขยับได้ง่ายกว่าเยอะ ต้องการใส่โน้ตอะไรจริงๆก็เพิ่มเติมขึ้นมาได้ ของ Easy Laser จะมี Layout ตัว Report ให้ทั้งหมด สาม แบบด้วยกัน ก็คือจะเป็นแบบ Default ก็คืออย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้เลยแบบ Advanced นะครับ แบบ Advanced เนี่ยก็คือจะมีค่าของแต่ละจุดนะครับ มาให้ดูเพิ่มเติมมากขึ้นด้วย หรือถ้าเกิดบางคนชอบแบบ Basic Basic เลยเอาแบบหน้าเดียวจบนะครับ แต่ผมคิดว่าส่วนมากก็คงจะเอาแบบ Default ซะมากกว่า ก็มีนะครับ เขาก็จะบอกเลยว่าอ่ะค่าที่ทำออกมา excellent หรือโอเคถ้ายังไม่โอเคก็จะขึ้น bad ให้เรา ครั้งนี้อาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ขอให้ทุกคนได้เห็นวิธีการทำงานนะครับ ก็จะเป็นหน้าเดียวจบเลย แต่เท่าที่ดูแล้วผมคิดว่าหลายๆ คนก็คงจะใช้ตัว default นะครับ เพราะว่ามีโลโก้มีอะไรค่อนข้างจะสวยงามแล้วก็ชัดเจนด้วย ถ้าเราโอเคเรียบร้อยกับการทำงานนะครับ ต่อไปก็คือเราสามารถกดที่ปุ่ม สาม ขีดตัวนี้นะครับ แล้วกด finalize ได้เลย พอ finalize เขาจะขึ้นชื่อ report ให้อยากจะแก้ไขชื่อก็ได้นะครับ แต่สมมุติเราเอาเอาชื่อของเขาละกัน เราก็มาที่ finalize measurement สิ่งที่เราจะได้ก็คือจะมีเมนูข้างล่างเพิ่มเติมขึ้นมาให้ เช่น เราสามารถที่จะกดแชร์ออกไปได้เลย ใครก็ตามอยากจะแชร์ไปที่อีเมล อยากจะแชร์ไปที่ ไลน์ นะครับ อยากจะ AirDrop ออกไป หรืออยากจะแม้แต่ปริ้นออกไปเลย ถ้ามี Connect กับตัว wireless printer อยู่แล้วก็สามารถปริ้นได้ด้วย หรือเราจะเซฟออกมาเป็น พี ดี เอฟ ไว้ก่อน เซฟตัว report ก็แค่กดเซฟออกมา เซฟเป็น Excel ก็ได้นะครับ หรือเราจะไปเปลี่ยน Layout ก็แค่กดปุ่มตรงนี้ หลังจากที่เราทำงานเสร็จ เราสามารถกดมาที่ปุ่ม Home และมาที่ File Manager นะครับ เราก็จะเห็นตัว Report ที่เรามีการเซฟและเก็บไว้ แน่นอนครับ ถ้าเราอยากจะกลับไปดูก็แค่กดเป็น พี ดี เอฟ ก็ได้นะครับ กลับไปดูว่า R report ที่เราตั้งมาเป็นยังไงบ้าง ถ้าเราอยากจะทำการแชร์นะครับ ก็แค่กด select ตัว report ที่เราต้องการ เราก็แชร์ได้เลย เมนูฟังก์ชันอื่นๆก็รองรับของเอ่ออาจจะเป็นโมเดลตัวอื่น หรือว่าอุปกรณ์ตัวอื่นของ Easy Laser ได้ด้วย เป็นไงครับ เห็นการทำงานของ Easy Laser แล้วใช้งานง่ายเหมือนชื่อของเขาเลยไหมครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อทาง N U T เข้ามาได้ที่ ไลน์ Official ของเรา at sign N U T จุด S K F หรือถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็สามารถที่จะทิ้งคอมเมนต์ทิ้งข้อความไว้ให้กับทางเราได้เลย ใครชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ทางช่องเราด้วย หวังว่าวิดีโอนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคน ถ้ามีคำถามก็สอบถามเข้ามากับเราได้เลย ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ